แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์ คิดเขียนคุย โดยรุ่งเรืองปรีชากุล วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอน ยำใหญ่ รัฐบาลหนูชั่วคราว รัฐบาลหนูชั่วคราวของนายอนุทินชาญวีรกูล แม้จะมีกรอบเวลาเพียงแค่ สี่ เดือนตาม เอ็ม โอ เอ ที่ไปลงนามกับพรรคประชาชน เพื่อเติมเต็มเสียงโหวตให้มีจำนวนเกินกว่ากึ่งหนึ่ง แต่ก็เป็นรัฐบาลที่ตั้งขึ้นมาด้วยความชอบธรรม และเป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ อาจจะเป็นโชคดี อันเป็นบุญวาสนาของนายอนุทินชาญวีรกูล ที่ในชีวิตหนึ่ง เมื่อเข้ามาสู่แวดวงการเมืองแล้ว ก็สามารถเดินขึ้นถึงจุดสุดยอดในฐานะนายกรัฐมนตรี อันเป็นตำแหน่งที่นักการเมืองทุกคน ซึ่งเมื่อได้เข้ามาอยู่ในวงจรอำนาจนี้แล้ว ต่างก็วาดหวังที่จะก้าวไปให้ถึง แต่นั่นก็อยู่ที่ว่าใครจะมีโอกาสมากกว่ากัน ทั้งนี้ในช่วง ยี่สิบ กว่าปีมานี้ ใครที่เป็นวงวานว่านเครือของตระกูลชินวัตร และใครที่อยู่ในแวดวงการเมือง และยอมทอดตัวรับใช้ทักษิณชินวัตรอย่างไม่มีข้อแม้ โอกาสก็มีมากกว่าใครคนอื่น แต่สุดท้ายทุกคนต้องมีอันเป็นไปในทางที่จบแบบศพไม่สวย ไม่เพียงแต่ทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นผู้สถาปนาระบอบทักษิณเท่านั้น เวลานี้ต้องกลายเป็นนักโทษจำคุกอยู่ในเรือนจำคลองเปรม จากคดีทุจริตโกงบ้านกินเมือง ยังรวมไปถึงสมัครสุนทรเวช สมชายวงศ์สวัสดิ์ ยิ่งลักษณ์ชินวัตร เศรษฐาทวีสิน และแพทองธารชินวัตร ที่ต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เพราะกระทำผิดฐานละเมิดบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ และมีมลทินติดตัวไปจนชั่วชีวิตเหมือนกันทุกคน นายอนุทินชาญวีรกูล ถือว่าโชคดีกว่านายกรัฐมนตรีขึ้นมาโดยระบอบทักษิณ แม้จะถูกมองว่ามีเนวินชิดชอบ นักการเมืองบ้านใหญ่แห่งบุรีรัมย์เป็นเงาทาบอยู่ก็ตาม แต่ความเป็นอิสระในการทำงานตลอดจนการตัดสินใจต่างๆ ก็ยังมีบุคลิกเฉพาะตนของนายอนุทินเอง ไม่ได้อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเออเอออาอาเหมือนนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิดของทักษิณ แต่ถึงกระนั้นก็ตาม จังหวะและเวลาในการขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ในการเป็นผู้นำรัฐบาลผสมที่ประกอบไปด้วยพรรคการเมืองและก๊กการเมือง แม้จะเป็นรัฐบาลชั่วคราว มีกรอบเวลาอันจำกัดแค่สี่เดือน แต่ก็ต้องแบกรับภาระ ซึ่งเป็นปัญหาที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยทิ้งไว้ในทุกเรื่อง และแต่ละเรื่องล้วนเป็นปัญหาที่เป็นวิกฤตของประเทศ โดยเฉพาะวิกฤตเศรษฐกิจและปัญหาไทยกัมพูชา วิกฤตเศรษฐกิจนั้นเกิดจากโครงสร้างทั้งระบบ อันเนื่องมาจากปัจจัยภายในและภายนอก ด้วยระยะเวลาเพียงแค่สี่เดือน การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าจากโครงการคนละครึ่ง พลัส ของรัฐบาลนายอนุทินชาญวีรกูล ที่น่าจะมาถูกทางเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น แต่ก็ยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไปไกล ถึงแผนงานการแก้ไขปัญหาระยะยาวที่เรียกร้องต้องการในลักษณะกดดันและคาดคั้นจากรัฐบาลของนายอนุทิน ขณะที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นต้นเหตุแห่งวิกฤตลอดตัวไปแบบลอยนวล อีกปัญหาหนึ่ง กรณีไทยกัมพูชา ทั้งเรื่องการลุกล้ำอธิปไตยของไทยเกี่ยวกับเขตแดนและเรื่องสแกมเมอร์ที่อีลุงตุงนางแบบฝุ่นตลบกันอยู่ในเวลานี้นั้น ก็กลายเป็นราวกับว่ารัฐบาลของนายอนุทินชาญวีรกูลเป็นผู้ก่อปัญหาให้เกิดขึ้น จะเห็นว่าแม้แต่การลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังของนายวรภัคธัญญาวงศ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาจากข่าวอื้อฉาวว่ามีส่วนพัวพันกับแก๊งหลอกลวงต้มตุ๋นฟอกเงินและธุรกิจผิดกฎหมายในกัมพูชาทั้งที่นั่งอยู่ในตำแหน่งเก้าอี้ยังไม่ทันร้อนโดยที่การชิงลาออกของนายวรภัคครั้งนี้ก็เพื่อไม่ให้ลามไปถึงนายอนุทินและรัฐบาลทั้งคณะแต่ถึงกระนั้นนายอนุทินก็ยังไม่วายถูกแซะในฐานะเป็นผู้แต่งตั้งนายวรภัคหากพิจารณาความเป็นจริงปัญหาสแกมเมอร์นั้นเกิดขึ้นอยู่แล้วก่อนที่จะมีรัฐบาลของนายอนุทินและข่าวอื้อฉาวที่เกิดขึ้นก็ยังเป็นเพียงแค่ข่าวไม่มีคดีความแต่อย่างใดอีกทั้งนายวรภัคก็ได้ปฏิเสธและยืนยันว่าถูกใส่ร้ายป้ายสีด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จและยังได้แถลงว่าการลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็เพื่อต้องการให้มีความเป็นอิสระในการตรวจสอบโดยที่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีหากย้อนไปดูที่มาที่ไปของนายวรภัคซึ่งก่อนหน้าที่จะได้รับการทาบทามจากนายอนุทินมาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายวรภัคมีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาของนายพิชัยชุนหวชิระเมื่อครั้งที่นายพิชัยดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังในรัฐบาลแพทองธารชินวัตรก็เป็นช่วงที่รัฐบาลแพทองธารประกาศขึงขังว่าจะปราบปรามสแกมเมอร์ดังนั้นจึงมีคำถามว่านายพิชัยตั้งนายวรภัคเป็นที่ปรึกษาได้อย่างไร แต่อย่างว่าการเมืองก็คือการเมืองข้อเท็จจริงเกี่ยวกับความผิดถูกเป็นอีกเรื่องหนึ่งและในกรณีของนายวรภัคไม่เพียงแต่เจ้าตัวเท่านั้นที่ถูกกระแสการเมืองเล่นงานภรรยาของนายวรภัคก็ถูกลากโยงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอีกคนหนึ่งโดยถูกแฉว่ามีการรับผลประโยชน์คริปโตสกุลทัชเชอร์ที่จะจริงเท็จอย่างไรก็เป็นเรื่องที่คู่กรณีทั้งผู้กล่าวหาที่มีตัวตนชัดเจนและผู้ถูกกล่าวหาคือนายวรภัคและภรรยาจะต้องไปว่ากันในศาลหลังจากนี้ปัญหาเขมรจากเรื่องสแกมเมอร์ที่ทำให้นายวรภัคต้องไขก๊อกลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีในคณะรัฐบาลไปแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องข้อพิพาทไทยกัมพูชาที่ยังยันกันอยู่ในเวลานี้แม้ว่ามาจากการประชุม จี บี ซี หรือคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาสมัยพิเศษที่มาเลเซียเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมจะเสร็จสิ้นไปโดยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่เป็นประธานร่วมฝ่ายไทยจะแถลงผลการประชุมว่าจะมีความคืบหน้าอย่างมีนัยสำคัญโดยฝ่ายไทยได้ประสบความสำเร็จในการโน้มน้าวให้ฝ่ายกัมพูชา ยึดถือปฏิบัติในประเด็นเดิมก็ตาม แต่ก็เป็นเพียงแค่การโน้มน้าว ส่วนจะปฏิบัติตามหรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่ง โดยประเด็นเดิมตามที่พลเอกณัฐพลกล่าวนั้นมีสี่หัวข้อ คือ หนึ่ง การถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ขัดแย้ง การเก็บกู้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล การปราบปรามขบวนการไซเบอร์สแกม การจัดการพื้นที่หมู่บ้านชายแดนโคกสูงสักแก้ว คือบ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้ว สรุปจากคำแถลงของพลเอกณัฐพล ซึ่งแม้จะบอกว่ามีความคืบหน้าอย่างมีนัยสำคัญ แต่พลเอกณัฐพลก็ยังเรียกร้อง ขอให้กัมพูชาแสดงความจริงใจในการปฏิบัติตามผลการประชุม จี บี ซี จึงขอทิ้งท้ายไว้บรรทัดนี้ว่า จนถึงขนาดนี้แล้ว ยังถามหาความจริงใจจากเขมรชาติอสรพิษอยู่อีกหรือ รุ่งเรืองปรีชากุล